สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ประกอบช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นตัวแอป Big Bitcoin นะครับส่วนเกมนี้นะครับไม่ใช่เกมลงทุนแต่อย่างใดนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการดาวน์โหลดนะครับเรายังดาวน์โหลดได้ในแอป Play Store อีกด้วยนะครับและคลิปหน้านะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปหาเหรียญกันเลยดีกว่านะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาถอนเงินให้เพื่อนดูเลยนะครับซึ่งการถอนเงินนะครับผมก็เคยถอนไปแล้วนะครับประมาณสองครั้งด้วยกันนะครับเงินก็เข้าทั้งสองครั้งเลยทุกคนนี่เดี๋ยวผมก็จะมาบอกก่อนนะครับว่าตรงไหนนะครับจะสามารถหาตัวธนบัตรได้บ้างนะครับสำหรับวิธีแรกนะครับให้เพื่อนกดเข้ามาตรงรูปบ้านนะครับจะเป็นด้านล่างเพื่อนน่าจะเห็นอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับการหาเหรียญนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับการดูโฆษณาสำหรับตัวนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นการเปิดหีบสมบัตินะครับตัวนี้ก็จะต้องลุ้นเช่นกันนะครับว่าเราจะได้รับเหรียญน้อยนะครับหรือว่าเยอะตัวนี้ก็จะต้องดูโฆษณาเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสปินนะครับก็คือการหมุนวงล้อเองนะครับซึ่งหนึ่งวันนะครับเราจะหมุนได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็ ถ้าเราจะหมุนนะครับเราก็จะต้องดูโฆษณาก่อนนั่นเองนะครับซึ่งสูงสุดนะครับที่เราได้รับธนบัตรนะครับก็คือประมาณห้าสิบธนบัตรนะครับที่เราได้รับสูงสุดนะครับ ส่วนหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าเกี่ยวกับการหาเหรียญหรือว่าการเล่นเกมนะครับซึ่งการเล่นเกมต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะกดเข้ามาในเกมนี้เลยนะครับซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกมเกี่ยวกับนะครับการสุ่มอะไรพวกนี้แหละนะครับซึ่งนะครับเราจะต้องหาตัวเหรียญนะครับเพื่อมาแลกเป็นธนบัตรของเรานั่นเองนะครับซึ่ง เราจะใช้ตัวเหรียญจำนวนเยอะมากทุกคนเพื่อนำมาแลกเป็นธนบัตรนะครับซึ่งสูงสุดนะครับจะแลกได้อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ธนบัตรนะครับซึ่งจะใช้เหรียญอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญทุกคนสำหรับการแลกเป็นธนบัตรนะครับ แล้วก็หน้านี้จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นเกมอีกเช่นเคยส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะครับสำหรับหน้านี้เชิญเพื่อนทั้งหมดนะครับที่ผมเชิญก็ประมาณสี่สิบห้าคนด้วยกันนะครับเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับได้รับสูงสุดถึง สองพันห้าร้อย ธนบัตรนะครับอันแรกน่าจะเป็นเกี่ยวกับนะครับการดาวน์โหลดลิงก์นะครับแล้วก็อันที่สองจะเป็นเกี่ยวกับการเล่นต่างๆอันที่สามนะครับก็น่าจะเป็นเช่นกันนะครับส่วนหน้านี้นะครับจะเป็นอันดับนะครับคนที่ได้รับเหรียญเยอะสุดนะครับซึ่งผมอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยบวกเลยทุกคน นี่ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับในตัวแอปนี้ ซึ่งนะครับจะเป็นเกี่ยวกับนะครับการเล่นเกมให้ครบตามเลเวลตามที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งเลเวลสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณเลเวลเจ็ดสิบนะครับ ซึ่งจะได้รับเหรียญอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ธนบัตรทุกคนเฮ้ยทุกคนพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ เราก็สามารถกดออกมาเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบนะครับแอปที่มีโฆษณาเยอะๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องดาวน์โหลดเล่นก็ได้นะครับ ซึ่งถ้ามีตัวกากบาทแบบนี้นะครับ เราก็สามารถกดออกมาได้เลยนะครับ ให้เพื่อทำการล็อกออนนะครับนี่ กดออกมาเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าเกี่ยวกับการถอนเงินนั่นเองนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอนเงินกันเลยดีกว่านะครับแค่เพื่อนกดเข้ามาตรงตัว P ตัวนี้ แล้วก็กดเข้ามาตรง True Money Wallet ซึ่งให้เพื่อนใส่เบอร์บัญชีของ Wallet ของเพื่อนไปเลยนะครับ ซึ่งสำหรับเวลาการชำระเงินนะครับ หรือว่าเวลาการโอนเงินนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สิบ วันด้วยกันนะครับ สิบ วันด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการใส่ตัวเบอร์ Wallet ของผมก่อนนะครับ ท่านเพื่อนนะครับ ยืนยันว่าเราใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดเข้ามาตรงจำนวนเงินหนึ่งที แล้วก็กดเข้ามาตรงนี้หนึ่งทีเลยละกันนะครับเป็นแค่นี้นะครับ เราก็ทำการถอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอแค่เงินเข้า อาจจะเข้าวันไหนวันหนึ่งก็ได้นะครับ ภายใน สิบ วันนี้ ซึ่งนะครับใครสนใจเกมนี้เพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปไปเลยนะครับ เกมนี้ก็ไม่ใช่เกมลงทุนแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนสนใจก็ ใต้ล่างคลิปไปเลยนะครับ จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากเพื่อนกดไลค์ด้วย คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ